สวัสดีครับ ใคร่ขอแนะนำวิธีการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่ของไทยเราที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง เราเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เล็กจนโตจนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ก็ยังฟังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ลองมาอดทนฟังและพูดตามในแบบนี้ดูนะครับ ซึ่งอาจารย์หลายท่านที่เป็นคนไทยใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง ก็ประสบความสำเร็จ ในท้ายที่สุดก็สามารถใช้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ท่านต้องอดทนและพูดตามนะครับ ในเดือนหนึ่งท่านก็จะรู้ผลทันทีครับ
To speak perfect English. Good afternoon, ladies and gentlemen. Please don't think that learning English is too difficult. Everything can be mastered if you work hard and practice enough. You can speak wonderful English and have perfect pronunciation if you just remember that learning a foreign language takes time. Try to find a friend so that you can study and practice together. Don't bother worrying about your mistakes. Use tapes with charming voices and pronunciation. Always follow along and repeat after the speaker.
ครับต้องฝึกฟังและพูดตามหลายๆครั้งจนคล่องนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้จะใช้เวลาประมาณ 14-15 นาที แต่ผมตัดมาให้เหลือสั้นๆ เพื่อจะได้ไม่เบื่อในการฟังนะครับ และฟังหลายๆรอบนะครับ ท่านก็จะได้ผล คิดว่าได้ผลแน่นอน ซึ่งเป็นการพูดเป็นคำๆแต่ยังไม่เป็นการลิงก์คำเพราะในกลุ่มคำนั้นเป็นการลิงก์คำในกลุ่มแต่ละกลุ่มคำนั้นคืออีก step หนึ่งนะครับ ก็ลองหลายๆครั้งนะครับ